เพื่อนๆและแขกสมาชิกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ หนึ่งในกิจกรรมที่ BNI Miracle ทำกันอยู่ประจำขาดไม่ได้เลย คือการพาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ และสลับมาทำหน้าที่แบ่งปันสิ่งที่เรียนรู้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน Learning Training การเรียนรู้ของตัวเองนั้นมีความสำคัญเพื่อที่จะขยายธุรกิจครับ และเมื่อปีที่แล้วผมก็ทำหน้าที่เป็นนักเรียนครับ และมีทีม Avengers เหล่านี้ครับ ที่เป็นคุณครูของผม เพื่อน หก ท่านเหล่านี้นะครับ เขาทำหน้าที่ดีไซน์คอร์สหนึ่งที่ชื่อว่า Great in what you do ตัวเองทำอะไรทำมันดีทำมันสุดไปเลยนะ แล้วพวกเราเนี่ยก็เข้าไปนั่งเรียนกัน เพื่อนๆทั้งหกเหล่านี้ครับ ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อที่จะต้องศึกษาธุรกิจของเพื่อนๆคนอื่น ที่ไม่ใช่ธุรกิจของตัวเอง แบบมุมมองคนนอกมองเข้าไป แล้วช่วยกันคิดว่าธุรกิจ ห้าหกสิบ บริษัทเนี่ยมันจะโตขึ้นได้ยังไง มันเป็นการคิดนอกกรอบนะครับ แล้วก็หา offer ใหม่ๆ หา opportunity ใหม่ๆ ให้กับเพื่อนๆ ตั้ง ห้าหกสิบ บริษัทที่ไม่ใช่บริษัทของตัวเอง ผมเป็นหนึ่งในผลกระทบอันนั้นทางบวกครับ เมื่อก่อนนี้ผมขายน้ำยาล้างมือจากอิตาลีไซส์เท่านี้ big โคตรใหญ่ เพื่อนๆ หก Avengers เหล่านี้บอกว่าทำยังไงดี เพราะว่าพี่โตอยากเข้า Home Use ในที่สุดแล้วมันจะเป็นไปได้เหรอ เพื่อนๆ เอาอันนี้ไปให้เพื่อน เพื่อนบอกว่าตั้งในห้องน้ำมันจะบ้าเหรอ อันนี้มันแกลลอนน้ำมันเครื่องนะครับ มันจะเป็นไปได้เหรอ เพื่อนๆทั้งหกบอกว่าเป็นไปได้สิ ช่วยกันคิดสินะครับ อันนี้ก็ออกมาก่อนหน้านี้ แต่เพื่อนๆทั้งหกแล้วช่วยกันคิดให้มันออกมาเป็นแบบนี้ ตุ้ง เล็กใช่ไหม มันเล็กใช่ไหมนะครับ อ่ะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ถ้ายังไม่เห็น ถ้ายังไม่เห็นนะฮะ สั่งซื้อสิฮะ เอาไปลูบไปคลำที่บ้าน เอาไปลองใช้ที่บ้านก็ยังได้ ในที่สุดแล้วนะครับ มันออกมาเป็น gift set ที่พี่นัทถืออยู่เวลานี้นะครับ สิบสอง ชิ้นนะครับ กล่องสวยงาม เอาไปเป็นของฝากช่วงปลายปีพอดีเลย ผมจะบอกว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆทั้งหกท่านเนี่ยช่วยกันคิดออกมานะครับ ในที่สุดผมก็เข้าตลาด Home Use ได้ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยไปถือเป็น opportunity ใหม่ๆนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นการที่เป็นสมาชิก บี เอ็น ไอ ครับเพื่อนๆ มันเป็นเรื่องของ lifelong learning นะครับ พาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ตลอดเวลานะครับ แล้วคอร์สที่ดีไซน์โดย หก Avengers เหล่านี้นะครับ มีเฉพาะที่ Miracle เท่านั้น ก็คือเรื่องของ Great in what you do ค้นหาโอกาสใหม่ๆ เพื่อที่จะขยายธุรกิจของเรา แล้วก็ยังมีคอร์สของเรื่องของการทำ goal setting อีก และยังมีคอร์สอีกมากมายก่ายกองที่มีในเฉพาะ บี เอ็น ไอ กลุ่มที่ชื่อ Miracle เท่านั้น ขอบคุณครับ